รถพยาบาลฉุกเฉินหลายคันเร่งเข้าช่วยเหลือแรงงานข้ามชาตินับร้อยคนออกจากโรงงานผลิตอาหารแช่แข็งส่งออกต่างประเทศ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากเมื่อคืนนี้เกิดเหตุสารแอมโมเนียรั่วออกมาจากสายพานการผลิตของโรงงานดังกล่าว ฟุ้งกระจายไปทั่วภายในโรงงานและบริเวณโดยรอบ ซึ่งก็มีบ้านเรือนประชาชนอยู่ด้วยนะคะ แรงงานที่สูดดมสารแอมโมเนียเข้าไปบางคนอาเจียน เวียนศีรษะบางคนอาการแรงถึงขั้นหมดสติก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลในเมืองหาดใหญ่ เช้าวันนี้ทางโรงงานหยุดการผลิตนะคะ เพื่อรอการตรวจสอบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น รวมถึงซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียหายจากการจนเกิดการรั่วไหลของสารแอมโมเนีย ส่วนชาวบ้านที่ประสบเหตุก็บอกว่าเมื่อคืนนี้ชาวบ้านที่อยู่รอบโรงงานก็ต้องอพยพไปอาศัยที่วัดเป็นการชั่วคราวค่ะ เพราะว่ากลิ่นแอมโมเนียแถวๆบ้านรุนแรงมากเพิ่งจะกลับเข้ามาบ้านพักได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็เรียกร้องให้โรงงานตรวจสอบมาตรการความปลอดภัยจากสารเคมีให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
พี่เคยทำงานมาก่อนเนี่ยไปทำงานอยู่โรงงานพี่
ครับ ครับ
พี่เป็นโฟร์แมนมาก่อนคือพี่เคยเคยเป็นผู้จัดการห้องเย็นมาก่อนเนี่ย
ครับ
ก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากฝากเด็กผู้ที่ผลิตห้องเย็นมาติดตั้งห้องเย็นให้เขาอัน
ครับ อ๋อ
คือมาถึงต้องบอกว่าว่าตัวนี้จะต้องเปลี่ยนอายุกี่ปีถึงจะเปลี่ยนน่ะ
อืมอ๋อนี่นี่เป็นว่าวห้องเย็นใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ถึงว่า วัสดุตัวนี้คุณจะต้องเปลี่ยนกี่ปีกี่ปีถึงจะเปลี่ยนเพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมันเจอมันทุกทุกโรงงานเลยค่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้ทีมช่างของโรงงานอยู่ระหว่างเข้าไปแก้ไขจุดที่สารแอมโมเนียรั่วไหลนะคะ ขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเข้ามาตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยว่าจะเดินสายการผลิตต่อไปได้หรือไม่ค่ะ